Speak on, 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 speak, speak on, speak on.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Speakong เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ Speakong ในวันนี้ก็มีหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะมานำเสนอกันนะครับ และหลายต่อหลายคนเลยเวลาที่คุยโทรศัพท์กับชาวต่างชาติ จะมีปัญหาในเรื่องของการสะกดชื่อเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชื่อตัวเราเองนามสกุลที่อยู่อีเมล หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ที่เป็นการสะกดคำนะครับ แล้วเราก็จะเจอปัญหาอย่างเช่น B D P T S H อ่าตัวอักษรที่มีลักษณะการออกเสียงคล้ายกันพวกนี้ เวลาที่เราคุยในโทรศัพท์เนาะขนาดคุยต่อหน้ากับเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนยังฟังผิดเลย ปัญหานี้จึงได้ถูกแก้ไขนะครับ ด้วยการคัดเลือกคำในภาษาอังกฤษมาใช้เรียกแทนตัวอักษร อืมแทนที่เราจะเรียกว่า A เราไม่เรียกว่า A แล้ว เราจะเรียกเป็นคำแทนเลย ตายหลายคนมาเลย A อะไรนะ and B bird C cat D dog จริงๆแล้วนะครับในระดับสากลระบบสากลเนี่ยเขาก็มีเลือกกันมาแล้วเนาะและก็มีหลายระบบเหมือนกันต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้ก้องจะนำเสนอหนึ่งระบบที่โดยส่วนตัวแล้วก็เอาไว้ใช้จริงนะครับ แล้วก็ได้ผลนะ ชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าฟังแล้วก็เข้าใจ มีอะไรบ้างอ่ะไปดูกันเลย Alpha Bravo Charlie Delta Echo Foxtrot Golf Hotel India Juliet Kilo Lima Mike November Oscar Papa Quebec Romeo Sierra Tango Uniform Victor Whiskey X-ray Yankee Zulu ตอนนี้ก็รู้จักหน้าตาชื่อเสียงเรียงนามของทั้ง ยี่สิบหก ตัวแล้ว แล้วเวลาเอาไปใช้จริงใช้อย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเวลาที่เราจะต้องสะกดคำเนี่ย เราก็ใช้ชื่อตัวอักษรเหล่านี้แทนการเอ่ยถึงตัวอักษร แต่เดิมที่เราบอกว่า A เราก็เปลี่ยนเป็น Alpha เดิมพูดว่า B ก็เปลี่ยนเป็น Bravo ยกตัวอย่างเช่นก้องจะคุยกับชาวต่างชาติว่าเนี่ยเธอสามารถจะมาติดตาม Speakong ได้นะ Speakong เนี่ยเราจะออกทุกวันอาทิตย์เนี่ยนะทาง Facebook Fanpage ก้องจักรพันธ์สะกดอย่างนี้จ้ะเธอ Kilo Oscar November Golf Charlie Hotel Alpha Kilo Alpha Papa Alpha November ส่วนถ้าเธออยากจะดูฉันทาง YouTube เนี่ยก็ยินดีนะ Kongmusical ไง ช่อง Kongmusical ก็สะกดดังนี้ Kilo Oscar November Golf Mike Uniform Sierra India Charlie Alpha Lima ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องตกใจหลายคนเจอครั้งแรก ฉันจะจำได้ยังไง ยี่สิบหก ตัว จำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องท่องก็ได้นะ สามารถจะ search Google ได้แล้วก็ปริ้นแปะไว้ที่หน้าคอมพิวเตอร์ตรงหน้าโทรศัพท์เรา เวลาที่เราจะต้องคุยโทรศัพท์กับชาวต่างชาติเนาะ วิธีการ search Google นะ search ว่าอะไรได้บ้างอะ search Telephone Alphabet ก็ได้นะครับ สิ่งนี้เป็นประโยชน์แน่นอนนะ แต่ว่าอยากจะใช้ให้มันคล่องแคล่วก็ต้องฝึก ทำไมต้องฝึก เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญดีมากเลย และอย่าลืมติดตามกันนะครับ Speakong ออกตอนใหม่กันทุกเช้าวันอาทิตย์ ชอบใจยังไงกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับคุณ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนคุณ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเตรียมตัวรับโทรศัพท์ของผู้ชายชาวต่างชาติก่อน เตรียมสะกดคำพร้อมอีเมล address สุดฤทธิ์ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Speak, Kong, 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 speak, speak, Kong, speak, Kong.